สวัสดีปีใหม่ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีความสุขไปตลอดทั้งปีเลยครับผม Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วขอให้ปีนี้ไม่ใจร้ายกับทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ดูแลสุขภาพเป็นดีด้วยนะครับ
ผมจิมมี่จิมมอยเฮ้ๆวันนี้ครับ ก็โอ้ยตายบวมตุยเลย อะไรวันนี้ตายบวมตุยเลย นั่นแหละฮะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีดีของทุกคนแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นปีด้วยความสดใส แล้วสดใสไปตลอดทั้งปี มีความสุขมากๆนะ
Happy New Year นะครับทุกคนขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนานะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูมันดินะครับแล้วก็ติดตาม tommysittichok นะครับขอให้ติดตามทุกคนตลอดไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผมพี่มาร์ค Domundi เองนะครับผมไหนๆก็กำลังจะก้าวเข้าปีใหม่นะครับผมเข้าสู่ปีที่ 2022 นะครับผมพี่มาร์คก็อยากจะขอให้ทุกคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมและปีหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆด้วยนะครับและพี่มาร์คเพิ่งมาทำบุญนะครับผมตอนนี้เมื่อสักครู่นี้มาทำบุญมาครับแล้วก็อยากจะเอาบุญมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุนะครับผมปีหน้าฮะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจคอย support พวกเรานะครับผมมันดีเวิร์กแล้วก็ Domundi ทุกๆคนนะฮะปีหน้าก็อยู่ด้วยกันและก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับผมสุขสันต์ปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ปีนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับรู้ไหมก็ปีนี้นะครับ ผ่านพ้นปีไปแบบเร็วมากๆเลยทุกคน ยังไงปีหน้านะป้าขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆ คิดจะทำอะไรก็เริ่มต้นปีใหม่กันเลยโอเคป่ะอย่าลืมวางแผนในชีวิตตัวเองด้วยนะ แล้วปีหน้าก็มาเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้นะแล้วเดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้าโอเคไหมยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่คอย support คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้ป้าในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ก็ปีหน้าสัญญาว่าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเยอะๆ เพื่อให้แฟนๆได้ติดตาม แล้วก็คิดถึงทุกคนมากนะ ใครไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ใส่แมสช่วงนี้มันเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับยังไงปีหน้ามีอีเวนต์เยอะแยะมากมายแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในปีหน้าโอเค ปีนี้ก็ Happy New Year นะครับ รักทุกคนมากๆนะครับ เจ้าหัวใจสีเขียวของผมครับผม บ๊ายบายครับ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับทุกท่านนะฮะในปี 2022 นะครับปีขาลปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังทุกประการนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้นะปีที่แล้วเลยนะแล้วก็ขอให้เราพุ่งตรงสู่ปีใหม่นี้ไปพร้อม ๆ กันยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ดีรู้สึกที่แย่รู้สึกว่าเราจะได้มีความหวังแล้วก็จะมีกำลังใจดีๆจากผมมอบให้เสมอนะยังไงความบ่นนี้ผมก็จะอยากจะบอกทุกคนว่ารักนะครับปี 2022 นี้เราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆเลย
เย้
Happy New Year ครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะฮะปังๆเฮงๆ เป็นปีที่รุ่งเรืองร่ำรวยสำหรับทุกคนเลยนะครับผม Happy New Year ครับ
Happy New Year นะครับทุกคนก็ปีนี้ก็ 2022 นะครับผมเราก็ได้ก้าวผ่านปี 2021 มาแล้วด้วยกันนะครับ อะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งไม่ดีหรือว่าเป็นอะไรที่แบบเราเคยทำไปแล้วรู้สึกว่ามันผิดพลาด ก็อยากให้ทุกคนทิ้งมันไว้ในปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็เรามาเริ่มต้นด้วยกันใหม่ในปีหน้านี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมเน็ตก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ขอบคุณที่คอยติดตามเน็ตแล้วก็สนับสนุนเน็ตไปเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ปีใหม่นี้เจมก็อยากจะขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมใครที่เริ่มต้นใหม่หรือว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็อยู่ support พวกเราดูมันดิตลอดไปเลยนะ แล้วก็ใครที่เต้นไม่ได้ก็ไปฝึกเต้นด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ Happy New Year นะครับ ขอให้ปีนี้และปีหน้ามีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามยิมไปเรื่อยๆด้วยนะครับ Happy New Year นะครับ